ถูกจับตาทั้งนัยยะความหมายทางการเมืองและนัยยะของสถานการณ์ในช่วงเวลาของวันพักร้อนของนายกเศรษฐาตั้งแต่บ่ายวันที่ 19 ธันวาคมถึงครึ่งวันเช้าวันที่ 22 ธันวาคมทันทีหลังทั้งตู่จตุพรและเทพไทยเสนพงศ์ที่เป็นทั้งอดีตนักโทษชายและอดีตนักโทษชายพักโทษตอนนี้ตั้งคำถามฝ่ายเกี่ยวข้องรวมถึงรัฐบาลกับทั้งปมเงื่อนเวลาความรับผิดชอบในการเซ็นต่อเวลาการพักรักษาตัวในโรงพยาบาลตำรวจของคนชั้น 14 ทักษิณที่จะครบ 120 วันอันเป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องซึ่งอยู่ under นายกรัฐมนตรีที่วันนี้รัฐมนตรียุติธรรมถูกนักข่าวถามและโบยให้อธิบดีราชทัณฑ์ตอบซึ่งรวมถึงประเด็นระเบียบราชทัณฑ์ให้ไปติดคุกที่บ้านที่เทพไทยตั้งคำถามเอื้อประโยชน์เฉพาะคนชั้น 14 หรือไม่ทำไมไม่ทำให้สมบูรณ์ตั้งแต่หลังปี 2560 ที่พรบมีผลใช้หรือปี 2563 สมัยสมศักดิ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่มีกฎกระทรวงออกมาแต่ยังไม่มีระเบียบราชทัณฑ์ออกมาจนมาถึงก่อนวันที่ 22 สิงหาคม 2566 ที่มีการขยับกระทั่งมาออกระเบียบวันที่ 6 ธันวาคมและแจ้งเรือนจำทั่วประเทศวันที่ 8 ธันวาคมที่ทั้งประเด็นการครบกำหนด 120 วันในวันที่ 22 ธันวาคม 2566 ในการรักษาตัวของทักษิณโดยสัมผัสเรือนจำแค่ไม่กี่ชั่วโมงในวันที่ 22 สิงหาคมและประเด็นระเบียบราชทัณฑ์ถูกจับตาเชื่อมโยงกับจังหวะเวลาช่วงเวลาพักร้อนของนายกเศรษฐาระหว่าง 19-22 ธันวาคมทั้งในทิศทางอย่างที่พี่ศรีที่วันนี้ไปยื่นฟ้อง 4 เจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องในกระบวนการเอื้อประโยชน์คนชั้น 14 ตั้งแต่อธิบดีกรมราชทัณฑ์ผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพผอ.โรงพยาบาลราชทัณฑ์และนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจต่อศาลปกครองที่พี่ศรีตั้งข้อสังเกตว่านายกรัฐมนตรีพยายามลอยตัวกับประเด็นคนชั้น 14 อย่างที่เจ้าตัวย้ำมาตลอดในธีมการเมืองไม่ยุ่งมุ่งเศรษฐกิจแม้ว่าประเด็นเรื่องทักษิณซึ่งกระทบกระบวนการยุติธรรมจะเกี่ยวข้องในบทบาทหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีที่คุมอำนาจฝ่ายบริหารคือรัฐบาลไม่แต่เท่านั้นนอกจากกลุ่มคปท.ที่มาทุกนัดหน้าทำเนียบเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลจัดการเรื่องคนชั้น 14 วันนี้ยังมีทนายนกเขานิติธรล้ำเหลือและชาญชัยอิสระเสนารักษ์ไปยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพื่อขอให้ไต่สวนในคดีที่ศาลฎีกามีการตัดสินทักษิณถึงที่สุดแล้วทั้งคดีเอ็กซิมแบงก์ 4,000 ล้านคดีหวยบนดินคดีหุ้นชินคอปที่ศาลมีการลงโทษจำคุกและออกหมายจำคุกทักษิณแม้ต่อมาได้รับการลดโทษแต่ในการรับโทษกลับมีการส่งไปโรงพยาบาลตำรวจจึงมายื่นคำร้องเพื่อไต่สวนกรณีมีบุคคลคณะบุคคลหรือเจ้าหน้าที่ร่วมกระทำไม่ให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลฎีกา ขณะเดียวกันทางด้านฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายค้านหลังถูกฝ่ายต่างๆวิจารณ์อาการเงียบมานานกับปมคนชั้น 14 วันนี้ชัยธวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้านที่เพิ่งได้รับการโปรดเกล้าก็ออกมาขยับครั้งแรกในประเด็นนี้ยอมรับว่าสังคมจับตาประเด็น2มาตรฐานปมทักษิณนอนโรงพยาบาลไม่ได้เข้าคุกเป็นส่วนหนึ่งที่เกิดความขัดแย้งการเมืองตั้งคำถามการนอนโรงพยาบาลตำรวจจะครบ 120 วันแล้วทำไมถึงมีอภิสิทธิ์เหนือผู้ต้องขังอื่นโดยจี้รัฐบาลตอบให้ชัดถ้ายังเงียบฝ่ายค้านเตรียมลุยสอบเรื่องนี้แน่เพราะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่และว่าเราเห็นด้วยว่าหากผู้ต้องขังมีปัญหาเรื่องสุขภาพจำเป็นต้องได้รับการรักษาพยาบาลโดยที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์มีศักยภาพไม่เพียงพอเราเห็นด้วยว่าผู้ถูกคุมขังควรได้รับสิทธิ์ออกไปรักษาข้างนอกได้แต่ที่ผ่านมามีผู้ต้องขังน้อยมากที่ได้รับสิทธิ์นี้ผู้ต้องขังหลายคนมีปัญหาสุขภาพรุนแรงแต่ก็ไม่ได้รับสิทธิ์นี้